สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ คอบอลทุกๆท่านด้วยนะครับ พบกับผมตี๋ฟรีคิก เป็นไงกันบ้างครับสำหรับแนวทางที่ผมวางไว้ให้เมื่อวานนี้นะครับ ก็ถือว่าสดชื่นกันไปอีกแล้วนะครับสำหรับเรอัลบายาโดลิดครับที่ถล่มทางฝั่งบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์3-1 เลยนะครับผม วันนี้ครับผมก็มีแนวทางฟุตบอลครับมาฝาก 1 คู่นะครับ เป็น 1 คู่ที่น่าสนใจนะครับให้มองที่ศึกโคปาอิตาลีครับนะคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานจะพบกับทางด้านฟิออเรนติน่าในรอบชิงชนะเลิศนะครับผมต้องบอกว่าคู่นี้นะครับวันนี้เนี่ยน่าจะจัดชุดใหญ่ชุดเต็มใส่กันอย่างแน่นอนครับมาว่ากันด้วยเรื่องผลงานทั้งคู่เลยนะครับต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีครับและเข้ารอบมาด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ครับก็มาว่าด้วยการเปิดแฮนดิแคปมาในวันนี้ครับผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าถ้ามามองในเรื่องของขุมกำลังและตัวผู้เล่นนะครับยังมองว่าคงเป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานที่ค่อนข้างครบเครื่องและค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าครับในเรื่องของเกมรุกเนี่ยครบเครื่องและดุดันกว่าอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็น่าจะไม่พลาดบอลถ้วยใบนี้ไปอย่างแน่นอนครับก็ให้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งอินเตอร์มิลานได้เลยครับน่าจะเก็บถ้วยใบนี้กลับบ้านได้อย่างแน่นอนครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางที่ผมหยิบยกมาให้ในวันนี้ครับหากท่านใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นบอลสดครับบอลชุดโครงการครับแล้วก็บอลตัวเน้นตัววีด้วยกันทางเข้าหน้าโปรไฟล์เลยนะครับกลุ่มครอบครัวฟุตบอล VP ยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่นะครับผมและอย่าลืมครับมาพบกันในไลฟ์สดครับในช่วง 5 โมงครึ่งและในช่วง 2 ทุ่มครึ่งด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ